สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ได้ ไฟแสงอาทิตย์ เล็กๆน้อยๆ จะมารีวิวนะครับ เพื่อจะเอาไว้ใช้ นำไปติดตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่หน้าบ้าน ซึ่งใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เป็นสินค้าที่สั่งมาจาก lazada ราคาไม่ถึงร้อยนะครับ นี่จะเป็นไฟสี warm white นะครับ แล้วก็โหมด โหมดนี่ จะมีหลายโหมดนะครับ ซึ่ง การใช้งานก็ ไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะครับ ก็ ให้แท่นปักมา นี่กรณีเอาไว้สำหรับปักดิน นะครับ หรือ เอาไว้ใช้ตามความเหมาะสมเหมาะสม แล้วแต่พื้นที่และชนิดของงานนะครับ ด้านหลังนี้ตัวนี้จะเป็นตัวเสียบ สำหรับการ ติดตั้ง ครับ ก็จะเป็นในรูปนี้หรือเปล่าโอเค นะครับ หรือ ในรูปนี้ น่าจะเป็นในรูปนี้นะครับเพราะว่าสินค้าเพิ่งได้มาจาก lazada สั่งตรงมาเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ การเปิดปิด อะไรประมาณนี้ นี่ก็เป็น power on off และเป็นโหมด เป็นโหมดปรับแสงไฟ เป็นสวิตช์ on off ด้วยการกด ด้วยการกด เขาจะทำงานก็คือตอนที่ไม่มีแสง นะครับจะทำงานตอนที่ไม่มีแสง เมื่อมีแสงเขาก็จะหยุด ก็เป็น เซลล์แสงอาทิตย์โซล่าเซลล์นะครับ ใช่ไหมครับ แต่เป็นสี warm white จะออกโทนเหลืองๆนะครับเพราะว่าสั่งให้ศาลพระภูมิเจ้าที่มันจะเป็นไฟสีเหลืองๆนะครับก็เลย ใช้โทนของ warm white นะครับ การปรับโหมด แสงก็คือตัวนี้นะครับ ปรับโหมด ปรับได้หลายโหมด ต้องปิดนะครับ แสงมันจะไม่รอด เป็นในลักษณะนี้ เดี๋ยวจะนำไปติดตั้งศาลพระภูมิแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ชมนะครับ ที่องค์ศาลพระภูมิเจ้าที่ นะครับ ซึ่งโหมดไฟก็จะทำการติดตั้งไปพร้อมๆกันเลย นะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ติดตั้งองค์ที่องค์ศาลพระภูมิ ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปชมกัน ได้ทำการรีวิวติดตั้งไฟ แอลอีดี ระบบโซล่าเซลล์ ที่ศาลพระภูมิหรือศาลตายาย นี่ครับ ตามสภาพ สามารถปรับแสงได้หลายรูปแบบ ซึ่งเป็นระบบเซลล์แสงอาทิตย์ โซล่าเซลล์นี่ นี่ได้ทำการ ชาร์จไฟแล้ว แล้วก็ได้ทำการ เปิดปิดตามจังหวะที่ต้องการแล้ว ก็สัญญาณไฟก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ค่ำมืดแล้วสวยมาก ตามนี้เลยนะครับ สวยมากครับ แสง เป็นแสง warm white หรือแสงสีเหลือง ซึ่งเหมาะกับศาลตายายหรือศาลพระภูมิ นะครับ โอเค ครับก็ สินค้าสั่งจาก lazada นะครับ ชัดเจน ราคาไม่แพงครับ